เดี๋ยวจะล้างเห็ดแล้วนะคะ นี่เห็ดเต็มถังเลย เห็ดเต็มถังเลย อันนี้เห็ด เห็ดหนวด อันนี้เห็ดสปะ ล้างเสร็จแล้วก็จะป่นให้ แล้วก็จะคั่วอุใส่หม้อไว้ ไม่ต้มไม่แกงแล้วเบื่อแล้ว ตำใส่ครกให้ละเอียด แล้วก็เอาใส่หม้ออุคั่วให้แห้งๆ เอาไว้ตำน้ำพริกค่ะ เลิศรสเลยเด้อจะบอกให้ ถนอมอาหารเห็ดไว้ ตอนแรกยายก็ไม่ใส่ใจหรอกปล่อยมันเน่าทิ้งนึกขึ้นได้เออไปเก็บมาล้าง ทำป่นๆคั่วให้มันแห้งๆเลยค่ะ เก็บไว้ยายทองใบสมัยนู้นน่ะ เธอก็ตำป่นๆแล้วใส่หม้อ คั่วแล้วก็อุดงให้แห้งหมดแล้วดงข้าวลูก แล้วก็ แกก็เอาตากแดดไว้ให้แห้ง ก็เก็บไว้ พอจะตำน้ำพริกก็เอา เห็ดที่คั่วสุกแล้วก็ตากแห้งนั่นแหละ มาป่นใส่เป็นน้ำพริกเห็ดเลย ยายทองใบแกฉลาดนะ ถนอมอาหารธรรมชาติเป็น เดี๋ยวจะล้าง น้ำก็เยอะแยะเลย แม่น้ำคงคาจากสวรรค์หยาดลงมาให้ มันล้นแทงคุณแม่ก็เลย ลองใส่ถังไว้เพียบเลยเนี่ยเห็นปะ ขอบคุณสวรรค์ที่ประทานน้ำทิพย์ให้ค่ะ ล้นแทงหกลูกแทงใหญ่ข้างบนก็ล้นแล้ว แทงแทงกลมข้างบนสี่ลูกก็ล้นแล้ว ข้างล่างที่พักผู้หญิงก็ล้นแล้วค่ะ ล้นหมดเลย ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณพระพุทธบิดา ขอบคุณพระรัตนตรัย ขอบคุณเจ้าภาพที่เกื้อกูลอนุเคราะห์ให้มีอุปกรณ์ได้เก็บน้ำ ขอเจ้าภาพทุกคนจงร่มเย็นเป็นสุขเหมือนดังน้ำฝนที่ขังในแทงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนจง มีบารมีเต็มเปี่ยม เป็นบุญบารมีที่ช่วย อุดหนุนค้ำจุนให้ทุกคนจงพบแต่ความสุขสวัสดีตลอดกาล ด้วยกันทุกคนเถิดเกิดชาติใดภพใดขอให้ได้อลังการเหมือนอย่างเจ้าหญิง ดูไบนะคะ เจ้าชายดูไบนะคะ ได้รูปเป็นทรัพย์ได้วัตถุมากมายก่ายกองมาเกิดในครอบครัวพ่อแม่ที่มี ทรัพย์สินไว้รองรับที่แท้จริงก็ของเราทำไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วล่ะ ไม่งั้นทำไมเขาถึงไปอยู่ด้วยกันได้ เพราะพลังบุญดูดเข้าไปไง พลังบุญนี่เปรียบเปรียบเหมือนแม่เหล็กนะคะ เหมือนพลังแม่เหล็กที่ยิ่งใหญ่ ถ้าพลังแม่เหล็กเล็กๆก็ดูดเข้าไม่ถึง เพราะพลังบุญของเจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์นี่มากมาย ถ้าดวงวิญญาณเรามีบุญน้อยก็ ไม่สามารถจะเข้าไปหาเขาได้หรอก แสดงว่าพลังบุญนี่เสมอกัน ถึงดูดเข้าไปในท้องราชินีได้เข้าใจบ่ สาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนจงมีบุญบารมีเต็มเปี่ยม นะคะ ให้มีพลังบุญดูดเข้าไปหาราชวงศ์ทุกภพทุกชาติตราบเท่าเข้าสู่นิพพานทุกท่านให้รับความร่มเย็นเป็นสุขดุจดังน้ำฝนที่ล้นแท้งนี้ทุกคนเทิน สาธุสาธุนโมทามินะคะ